พบกันอีกแล้วครับในโหมดโดดซ่าท้าระเบิดเรากลับมาอีกรอบวันนี้เป็นคงเป็นวันแรกนะครับ ที่โหมดนี้เข้ามา
บลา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 
วันนี้เราก็มากันแค่3คนกันนะครับ ผมจะรอดไม่รอดนะฮะสายฟรีเป็นยังไงก็มา
บลา บลาบลา
เดี๋ยว
ติดตามดูกันนะครับ
ผมจะลงไหนครับ
ลงไหนก็ลงเลยครับ ข้างล่างลงเต็มเลยครับ4 ต่อ 3 4ต่อ3สายฟรีจะรอดไหมครับต้องมารอดูกันครับผม
บลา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  บ่นอะไรละแห้ง
ไม่ได้บ่นครับผม ตอนนี้เราก็จะลงที่อูเรือ
ใครก็ได้เอาพี่พองไปเก็บ
ตอนนี้เราก็ลงที่อูเรือกดแยก
ใครก็ได้เอาพี่พองไปเก็บ
โดดลงที่รูโกดังอ้าวไม่ลงเฮ้ย ลงมาแล้ว ได้เกราะ ได้กระเป๋าได้ลูกปืนได้ยา กระเป๋าไม่ได้ ได้ปืนมาแล้วหนึ่งลูกเอ้ยหนึ่งอันหนึ่งกระบอก
หนึ่งกระบอกเธอไอ้มั่ว โอ้
ได้ไอ้โบมาสองลูก รองเท้าอีกหนึ่งข้างครับผม
ยอมรับแล้วมั่วจริงๆอ่ะ หนึ่งคู่
อ๋อหนึ่งคู่ วิ่งไปวิ่งมา วงก็บีบมาบีบมา
บีบมาอะไรวงยังไม่บีบอีกตั้ง1 นาทีไอ้บ้า
แหม เกินเนี่ยขัดเขาอยู่ด้วยนะ
พูดอะไรผิดนี่ก็โอ้โห
กล้าขัดเหรอกล้าเถียงเหรอเถียงไหม
หยอดไป
กล้าเถียงไหม
หยอดไป
ถามว่ากล้าเถียงไหม
ไม่กล้าครับ
เงียบไป เถียง แง้น
อย่างนั้นอะไรไม่รถให้ขับเลยเธอ
ทำไมอ่ะ เงี้ย
ไม่ได้ทำไมทำลำโพง ทำไมแถวนี้มันเงียบจัง
เบื่อคนบ้าแถวนี้
เงียบจังตังไม่เหลือ วิ่งมาเจอปืนสั้น
ตื่นตัวเข้าไว้
ก็ดีอย่างนะครับโหมดนี้ไม่เอาเปรียบกันคือมีปืนก็มีปืนเหมือนกันหมดทุกคนครับไม่มีการเอาเปรียบใช้ฝีมือล้วนๆครับ
ไม่อ่ะ
เห็นอะไรแป๊บๆเห็นอะไรแป๊บๆแถวนี้มันมีคนเลือดตาลายตาฝาด
แต่แบบนี้
เห็นคนวิ่งแป๊บ
ไหน
ๆไม่มี
เห็นใครเลยไอ้มั่วโอ๊ย
รู้สึกว่าผมจะหลอนแล้วไม่รู้โดนตัวไหนมาครับ วิ่งไปวิ่งมาจะหมดแมปแล้วครับยังไม่ได้สักตัวเลยครับ
เออนั่นสิคนไปไหนหมด
เหมือนมาวิ่งฟาร์มเล่นนะครับ
เขามาวิ่งเล่น
ก็ลงมาวิ่งเล่นนะว่าง
เหมือนว่าง อุ้ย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 
โน่นมีคนแล้วครับทางโน้นครับ
เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อน
ยิงไปครับอยู่ตรงไหนครับ ยิงไปครับยิงไปครับ ยิงไปครับ ล่วงเลยครับล่วงเลยครับ ซ้ำมันครับ ตายแล้วครับเก็บของมันครับเอา
ล็อกว่าตายอ่ะอุ้ยอุ้ยเป็นไรทั้งคู่เลย
ตายวงนี่ครับวงบีบ
ตรงนี้ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ ตายเพราะวง
เซ็งเลย
น่าสงสารมากตายแล้วตายคู่ด้วยนะ
กำลังซ้ำมันอยู่ดีๆลืมดูเลือดตัวเอง
ตายวง ไม่ได้ตาย
ดังๆคู่ด้วย
นี่แหละ
เหลือ7เหลือ5
ได้อยู่
เหลือ5ตัวสุดท้าย ได้อยู่เลยได้ไปเฝ้ารากมะม่วงนี้
มัน <laughs> เธอไง น่าสงสารมากแล้วออกไปทำไมนอกวง อุ้ยข้างหน้ามีคน
ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
มีคนมีคนมีคน วิ่งอ้อมเข้าบ้านแล้วนี่
ควบเอา อยู่ในบ้านเหรอ
โน่นไปบ้านโน้นแล้วบ้านโน้นโน่นโน่น
อ๋อเห็นละ
ล่วงไปแล้ว
เอ้าของใครตายปะ
ก็ของเธอเลย
อุ้ยทางนี่มี
ก็ของเธอมันล่วง
ไม่ฉันคิดว่ามันตายไปแล้วนะ
เอาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าทางซ้าย อ้าวตาย
มาคิว
อีกคิวอีกรอบ
โอ้เอาเรียบร้อย
สวย 3ตัว
อุ้ยข้างนอก
ข้างนอกอีกตัว มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้วยิง
อุ้ย
กลัวไม่กลัว
เดี๋ยว
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน โน่นเนี่ย
อ๋อตั้งหลักเลย
ยิงมันยิงมันเสยไป
อุ้ยเอาไงดี
เอา
อ้าวชนะเฉย
บีบเข้าบีบเข้าแล้วเนี่ย
แล้ว เดี๋ยวได้ลงไปนอนคุยกับล่ามม่วงแบบเมื่อกี้อีก
ไม่ลงลงไหม
อุ้ยระวังข้างหลัง
นะ ยิงมันยิงโคโน่โคโน่
กูโน่
ล่วงแล้วครับ
อ้าวเดี๋ยวนี้
ผมได้คิวไปเลยครับ ตายครับ
รักคิว
ได้ไป1คิวแล้วครับ อะไรอะไรว่าอะไรได้ยินนะ
อะไรไม่พูดอะไรเลย
เอาเล็กตัวเดียว
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว
มาเต้นรอเลย
นี่ทางนี้ทางซ้ายเนี่ยตัวเองยิงมันเนี่ยยิงมันเนี่ยยิงมันเนี่ยมันวิ่งเข้าไปในบ้านแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ยิงมัน
อุ้ยอุ้ย
ยิงมัน
ว่า
ยิงให้เขาเนี่ยจะอุ้ยช่วยด้วย
ตาย
MVP อีกแล้ว
โอ้ยเสียงไมค์ใคร
ไม่รู้
โอ้โหเสียงไมค์ใครวะ โอ้เสียง อุ้ยอุ้ย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ
ดาวแล้วครับดาวแล้ว
ตายไหม โอ้โห ปัญญาบอลอีก
อยู่หลังคา
ไหนอะ ไปไหนแล้ววะ
อยู่หลังคาอยู่หลังคาอยู่หลังคาตัวนึง
ตายยัง
หลังคาตายแล้วดิ
ได้มียาไหมอะ ไม่เป็นไรนะคะส่งในบ้านเอา
ไม่มี
น้ำแล้วไม่รับไม่มียาด้วย
มีแต่ยาดม
โอ้ใช่ไอ้นี่ครูดาวเสร็จพอดีอารมณ์ครูดาวเสร็จพอดี
ตายเลย ยิงตกครับผม
ได้สองคิวเอง
อ้าวใครยิงมาวะ
ว่า
ไว้ เนี่ยร่วงแล้วตายแล้วตายแล้ว
ว่าเนาะ หนีกันไปอย่างเดียวเลย
ไม่มียา
ไม่มีอ่ะ ไม่เป็นไรรอครูดาว
โดดโดดโดด
จิบแล้วไหมล่ะ
โดดโดด มีคนเหรอ
บอกแล้ว พามาดูเลยแล้วก็มียา
ต้องตายเลย
ตายแล้ว
ไป ยิงให้ดู เหลือหก เหลือสองเอง ต้องอยู่ในวงนี่แหละ
เออจริงด้วย
จะได้อยู่วง
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน ลงมันสิครับ ลงมัน
อุ้ยสองตัวเลย
ตายแล้วครับไปคิวเลย ลุมมันลุมมันลุมมัน ตาย
โดนลุมสี่อะน่าสงสารมาก